สวัสดีครับ ผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ สวัสดี เอฟ ซี สี่พัน กว่าคนนะครับ สวัสดีชาว YouTube ครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้พามาชมเจ้าจอห์นเดียร์ห้าศูนย์เจ็ดหก อี นะครับ ลงหางหกนะครับไกยิงหลีครับ เจ้าของนาขับเองนะครับ สี่สูบไม่มีเทอร์โบครับติดเทอร์โบใหม่ เครื่องยนต์ขนาด สี่พันห้าร้อย ซีซีครับ ฝาหลังก็ ไคเฮงหลีครับ ปอกยาวสิบสามนิ้ว โค้ง ผานก็ประมาณสองเมตร สิบ นี่แหละครับ ไถบอค่อยเข่าเท่าไหร่ครับ ฝนบ่ตกจะเถื่อ อุบลฝนบ่ตกครับ ช่วงนี้เป็นช่วงในหนางานนะครับหนางานไถนะครับ เป็นฤดูกาลของรถไถนะครับ ตื่นสวยในงานหน่อยตื่นเช้าในงานหลายนะครับ ช่วงนี้ มันมีคำว่าสายนะหากจะตื่นเช้านะครับ ระบบเกียร์ก็ เก้าเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยหลังครับ มากคักระบบเกียร์นี่สามเกียร์ เก้าเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยหลัง ไอ้รถรุ่นรุ่นเดือน สี่เกียร์ ถอยหลังแปดเกียร์เดินหน้าก็ยังมาสาม เกียร์เก้าเกียร์อยู่คือเก่าอยู่ โอ้ยต้องขออภัยหลายๆด้วยครับ มันเลย มันนั่นมันติดปาก บอกง่ายๆนะมันติดปากครับ คือไอ้ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ดี แปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังยังไปจัด ไอ้ เก้าเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยหลังอยู่คือเก่าอยู่โอ้ย ไอ้พี่น้องเอ้ย จากผมที่ว่าจังไดนำเหรอมันปากมันลวงไป <laughs> ต้องขออภัยนะครับในจุดนี้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตาม ห้าศูนย์เจ็ดหกอีของเรานะครับ วันนี้ไถบานเขาหน้าท่ามครับเจ้าของหน้าครับเองครับ เสียเอฟ เสียนครับรถไถอีกคันหนึ่งครับ เสียเอฟของเขา ปีหน้านะครับเบียวๆว่า อยากจัดอยู่ครับจะขั้น ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เขามาคอมเมนต์ครับทุกเรื่องราวครับ สงสัยข้อมูลอยากรู้หรือข้อมูลเกี่ยวกับรถไถ รุ่นจอห์นเดียร์ห้าศูนย์เจ็ดหกอีนี่ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ สงสัยจุดใดอยากรู้จุดใดครับของไอ้ห้าศูนย์เจ็ดหกอีนี่ครับ ว่าติดโบเขาไปแล้วมีปัญหาอยู่บ่หรือ มันเป็นยังไงกับเรื่องเล่าเกี่ยวกับรถคันนี้ไอ้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ เตรียมใจให้ข้อมูลครับผม เอาคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับแม็ค จอห์นเดียร์ครับ